ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะเช่นเดิมเช่นเคยนะครับทางช่อง YouTube ทีนี้ก็มีท่านผู้ชมบางท่านที่เริ่มประกอบแบตนะครับเพิ่งเข้ามาศึกษาแล้วก็ สงสัยในเรื่องของ การต่อใช้งานนะครับเจ้า connector นะครับ ตัวนี้ XT หกสิบ นะครับ แล้วก็ตัวอื่นด้วยนะครับจะรู้จะทราบได้ยังไงนะครับถ้าเรามองดู ทางหน้าตัดนะครับ อ่าคือขั้วแบตเตอรี่นี่มันจะมีบวกลบใช่ไหมมันมีมาตรฐานไหมนะครับเขาจะมีระบุเอาไว้เลยนะครับ ทำไงถึงจะเห็น อ่าเดี๋ยวผมให้กล้อง เดี๋ยวผมซูมก็แล้วกันนะครับ อ่าตรงนี้นะครับขั้วลบ อ่ามันจะมี สัญลักษณ์ขีดเอาไว้นะครับแล้วก็ขั้วลบนะครับก็คือทางด้านฝั่งที่โดนเฉือนออกไปนะครับ มันโดนตัดโดนเฉือนโดนลบออกไปนะครับจำไม่ง่ายนะถ้าจะจำอย่างรวดเร็วนะครับฝั่งที่เป็นขั้วบวกนะครับ ตัวนี้นี้ก็มี อ่า เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับเอาไว้เช่นกันนะครับก็ ไม่ต้องหนักใจนะครับในการต่อใช้งานขั้วแบตเตอรี่นะครับว่าเขามีมาตรฐานไหมถ้าเราต่อนะตามมาตรฐานนี้แบตทุกก้อนทุกเซลล์นะครับ connector ทุกตัวที่เป็นขนาดเดียวกันสามารถเชื่อมต่อกันได้เลยนะครับตามมาตรฐานนี้ XT หกสิบ ผ่านไปนะครับถ้า XT เก้าสิบ ตัวนี้นะครับ XT เก้าสิบ ตัวนี้ก็มีระบุไว้เหมือนกันนะครับตรงนี้เครื่องหมายบวกคือฝั่งที่เรียบๆนะฝั่งที่โดนตัดโดนเฉือนออกไปคือฝั่งนี้คือจะเป็น เครื่องหมายลบนะครับตรงนี้นะครับเครื่องหมายลบก็มีระบุเอาไว้เหมือนกันเพราะนั้นหากท่านไหนที่เพิ่งต่อใช้งานใหม่นะก็ไม่ต้องไปหนักใจในส่วนนี้นะครับการต่อใช้งาน และก็อีกในลักษณะหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้ connector หรือ ตัว ต่อนะครับนะมันจะมีแบบที่ ไม่มี วัสดุปิด ตรงขั้วนะครับเวลาเรา บัดกรีเสร็จมันจะมีแบบฝั่งขวามือนี่คือมี พลาสติกปิดนะครับฉนวนปิดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แบบที่ไม่มีปิดแบบที่ไม่มีปิดนะครับทำยังไง นะก็หุ้มท่อหดนะครับนะท่อหด นะมาหุ้มให้เรียบร้อยนะเพื่อป้องกันอันตรายนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราถ้าเกิดท่านไหนที่ทดสอบทดลองนะครับอาจจะไม่หุ้มท่อหดนะครับเพราะว่าเราต้องบัดกรีเข้าออกนะครับก็ ขึ้นอยู่กับความสะดวกก็แล้วกันนะครับก็จะมีการนำไปใช้งานในลักษณะต่างๆนะครับเอาไปต่อเป็น ตัวขนาน นะตัวจ่ายนะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับนี่ลักษณะแบบนี้เราเอาไปดัดแปลงได้ นะครับถ้าเราใช้งานในลักษณะแบบนี้แล้วแต่ว่า การใช้งานนะครับย้ำนะครับว่าการใช้งานนี้จะต้องมีการบัดกรีนะจะต้องได้ใช้หัวแรงนะครับจะต้องได้ใช้หัวแรงเพราะฉะนั้นหากท่านไหนจะใช้ connector ในลักษณะแบบนี้ไม่มีย้ำหางปลานะครับ ไม่มีคีมย้ำนะใช้วิธีการบัดกรีทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการต่อใช้งานก็ประมาณนี้นะครับนี่เป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับแน่แน่นอนว่าจุดต่อนะครับนะเขาเป็นจุดต่อที่ใหญ่โตมากแต่เราสามารถนำมาใช้งานกับ สายไฟเส้นเล็กๆในลักษณะแบบนี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าก็ได้เหมือนกันไม่ได้ มี เขาเรียกอะไรข้อจำกัดนะครับนะหรือจะใช้สายเส้นโตกว่านี้ได้ไหมโตกว่านี้นะครับมันก็ถามว่ามันเกี่ยวกับอะไรใช้สายเส้นเล็กเส้นโตเกี่ยวกับเรื่องของกระแสนะครับอันนั้นเราก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ สงสัยนะครับนะหรือที่สอบถามเข้ามานะครับผมยังไม่มีโอกาสยังไม่มีเวลาพอดีตอนนี้ผมนึกขึ้นได้ว่าผมอ่ะมีเจ้าตัว connector นะครับนะตัวต่อ นะในลักษณะแบบนี้อยู่นะครับนะนี่อันนี้เป็นการแปลงนะครับหากเราต้องการ ใช้งานนะครับแปลงจากเขาเรียกว่าอะไร นะ connector นี่ ถ้าเสียบผิดขั้วนะครับมันจะเสียบไม่ได้นะมันจะเสียบไม่ได้มันจะค้ำยันกันอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นะแตะได้มันแตะแค่ขั้วเดียวนะครับมันก็ไม่เกิดการลัดวงจรนะเพราะฉะนั้นนะนี่ ลักษณะการใช้งานนะครับเอามาต่อเอามาแปลงในลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะครับนะหรือแปลงไปเป็น ทีปลั๊กในลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ ความสะดวกของเราในการใช้งานก็จะประมาณนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับก็ ที่กดติดตามแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นแจ้งเตือนนะผมมีเทคนิคมีวิธีการนะครับหรือท่านต้องการสอบถามอะไรยังไงก็ถ้าต้องการสอบถามก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับนะช่องทางนี้เป็นช่องทางติดต่อนะครับนะประจำช่องทางหลักนะส่วนเพจ Facebook อะไรผมก็แทบจะไม่ได้เข้านะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นเฟซนะส่วนใหญ่ก็เป็นทาง YouTube นะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับสอบถามทิ้งไว้นะหากผมมีเวลานะครับนะหรือมีอุปกรณ์แล้วก็จะมาทำเป็นคลิปวิดีโอในลักษณะแบบนี้มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับหรือบางครั้งนะตัวของผมเองเนี่ยไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับอาจจะทำคลิปวิดีโอมาเพื่อสอบถามนะความคิดเห็นนะครับสมาชิกแล้วก็ ท่านต่างๆนะครับที่ผ่านไปผ่านมาทางโลกออนไลน์นะครับมาพบมาเจอก็มาร่วมพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ